จากำลังคอนเทนต์แล้ว content creator
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อืม
อะไรอร่อย
นี่ก็อร่อย กินแค่อย่างเดียวเลย
อะไรอร่อยคะ
ไม่พี่ว่าน้ำจิ้มมันอร่อย
อืมใช่นี่ยำหอยเชลล์นี่อร่อยนะ น้ำยำอร่อย
สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ วันนี้ ผมขออนุญาต เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พาท่านมาดู บรรยากาศริมทะเล ซึ่ง วันนี้มันไม่ใช่การเกษตรนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้เดินทางมาต่างจังหวัดมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนสน ที่ปราณบุรีนะครับ ก็ วันนี้ตอนนี้ผมลงมา ค่อนข้างช้าคือสายแล้ว นะครับ ก็เลย อาจบรรยากาศอาจจะร้อนสักนิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมจะลง จะตื่นเช้าแล้วจะพยายามจะมาเก็บ บรรยากาศ ช่วงเช้านะครับซึ่งอากาศดีมากตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อีกทางหนึ่งนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นโรงแรม บรรยากาศว่าแดดอาจจะร้อนนะครับ เพราะมันสายแล้ว ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ท้องทะเลทางด้านปราณบุรีเนี่ยมันจะเงียบสงบแล้วก็คนจะไม่ค่อยพลุกพล่านร่มรื่นนะครับ บรรยากาศ น่าพักผ่อน สำหรับคนที่ ไม่ชอบความวุ่นวายนะครับ อากาศเย็นสบายครับ ทำงานหนัก หาเวลาพักผ่อน <laughs> ร่มรื่นครับบรรยากาศ เป็นการผ่อนคลายความเครียดได้อีกทางหนึ่ง เพราะว่าทำงานหนักนะครับก็หาเวลาพักผ่อนรักษาสุขภาพ ครับ สวัสดีอีกรอบครับ วันนี้ผม ตื่นเช้าแล้วจะพามาดูบรรยากาศของทะเลในช่วง เช้าเช้ากว่าเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินเข้าไป บรรยากาศเช้าๆ ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ คนก็จะไม่เยอะ ฝั่งทะเลทาง ประจวบ ซึ่งมันจะแตกต่างจากฝั่งของ พัทยานะครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับ หลังจากที่ดูแต่ท้องไร่ท้องนา ไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลังนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆคือมาสูดอากาศดีๆเข้าปอดบ้างนะครับ สำหรับใครที่ เรียกว่าชอบความสงบ ความร่มรื่น ฝั่งทะเลทาง หัวหินเนี่ยประจวบคีรีขันธ์เนี่ย น่าพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งครับ คนจะไม่พลุกพล่าน สงบ ตอนนี้น้ำยังไม่ขึ้นมานะครับ คนก็จะ ไม่เยอะ มีเสียงนกร้อง มันทำให้ พักผ่อนได้อย่างเต็มที่เพราะว่า มันร่มรื่นจริงๆครับ ร่มรื่นแล้วก็มันเย็นสบาย เหมาะแก่การพักผ่อน ตรงนี้มันจึงเป็นที่เขาเรียกเป็นศูนย์ พักฟื้น ร่างกายของกองทัพ แดดยังไม่ร้อนนะครับ ก็เดินได้ ใครที่ชอบเดิน เช้าๆเนี่ย หรือว่าวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ย ใช้ได้เลยครับ พักผ่อน สูดอากาศเข้าสู่ปอดอย่างเต็มที่แล้วก็ไปสู้กับงานที่กรุงเทพต่อ มันมีที่มันเย็นเนี่ยมันมีต้นสนครับต้นสนขนาดใหญ่เลยแหละ ตรงเนี้ยก็จะมีทางเดินเล็กๆเหมือนวิ่งได้นะครับวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าได้ โอเค ครับก็มีคนเดินออกกำลังกายเดิน นะครับ บรรยากาศก็ สวยงามใช้ได้ คนไม่เยอะ เรือประมงก็ตอนเช้าก็ยังพอมีบ้างนะครับ